กาพย์ห่อโคลงประพาสธารทองแดง บทนิพนธ์ในเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศร ไชยเชษฐสุริยวงศ์ หรือเจ้าฟ้ากุ้ง แต่งด้วยคำประพันธ์ประเภทกาพย์ยานี 11 จำนวน 108 บท และโคลงสี่สุภาพจำนวน 113 บท เหตุที่เรียกว่ากาพย์ห่อโคลงนั้น มีลักษณะการประพันธ์ที่ขึ้นต้นด้วยกาพย์ยานี 11 หนึ่งบท สลับกับโคลงสี่สุภาพหนึ่งบท ที่มีใจความเหมือนกัน เรื่องราวเริ่มต้นที่ท่าเจ้าสนุก เพื่อออกเดินทางไปนมัสการพระพุทธบาท ณ จังหวัดสระบุรี กวีเดินทางผ่านป่าเขาลำเนาไพร พร้อมชื่นชมความสวยสดงดงามของธรรมชาติที่น่าตื่นตาตื่นใจ และได้อธิบายลักษณะของสัตว์น้อยใหญ่ ทั้งสัตว์บก สัตว์น้ำ พร้อมทั้งพืชพันธุ์ต่างๆ เช่น อธิบายลักษณะและพฤติกรรมของลิงดังบทนี้ ฝูงลิงใหญ่น้อยกระจุย ชะนีอุย อุยร้องไห้ ฝูงค่างวางพฤกษา ค่างโจรไล่ไขว่ปลายยาง ฝูงลิงยวบยาบตน ภาวนา ฝูงชะนีมีกู่หาเปล่าข้าง ฝูงค่างวางพฤกษา มาสู่ ครอกแครกไกลไขว่คว้าง โลดเลี้ยวโจรปลิว นอกจากนี้กวีได้ชมความงามของธารน้ำและฝูงปลาที่กำลังแหวกว่ายอยู่ในน้ำ ดังบทนี้ ธารไหลใสสะอาด มัจฉาชาติ ดาดนานา หวั่นไหวกินไคลคลา ตามกันมาให้เห็นตัว ธารไหลใสสะอาดน้ำรินมา มัจฉาชาตินานาหวั่นไหว จอกสร่ายกินไคลคลา เชยหมู่ ตามคู่มาคล้ายคล้าย ผุดให้เห็นตัว และชมหมู่มวลนกน้อยใหญ่ ดังบทนี้ นกแก้วแจ้วเสียงใส คลอไคลคู่หมู่สาลิกา นกตัวผัวเมียคลา ฝ่าแขกเต้าเหล่าโนรี นกแก้วแจ้วรีร้องเร่หาย ใกล้คู่หมู่สาลิกาแวดเคล้า นกตัวผัวเมียมาสมสู่ สัตวาฝ่าแขกเต้า พวกพ้องโนรี คำศัพท์น่ารู้ พฤกษาหมายถึงต้นไม้ ไคลหมายถึงตะไคร่น้ำ มัจฉาหมายถึงปลา สาหร่ายหมายถึงสาหร่าย ต้นพวาหมายถึงต้นมะม่วง